สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี ประจำงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ห้าสอง ห้าสอง รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก แปดห้าสองศูนย์สี่ แปดห้าสองศูนย์สี่ นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย หากท่านชอบก็กดไลค์ หากถูกใจกดแชร์ แชร์กันออกไปเยอะนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน รักหน่อยๆ แต่รักนานๆนะครับ อยู่นำกันไปโดนๆเป็นแฟนคลับและ เอฟ ซี กันตลอดไป ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้กับหวยลาวสามัคคี สำหรับคืนนี้โชคดีมีชัย สวัสดีครับ